สวัสดีครับ วันนี้เชฟมีสูตรซุปบะหมี่เย็นเด็ดๆ มาฝากทุกท่าน เอาไว้ทานช่วงปีใหม่นี้ คนญี่ปุ่นเชื่อว่าเมื่อทานบะหมี่เย็นแล้ว จะทำให้อายุยืนยาว วันนี้เชฟก็จะมาสาธิตวิธีกินเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับ แบบนี้เลย ซูดเต็มคำ วัตถุดิบที่ใช้มีฮอนดาชิ น้ำตาล มิริน โชยุ สาเก เห็ดหอม ปลาแห้ง คอมบุ เราไปเริ่มทำกันเลย ใส่โชยุลงไป มิริน สาเก ฮอนดาชิ น้ำตาล เมื่อใส่เครื่องปรุงครบแล้ว คนให้เข้ากันนะครับ ไฟเบา เสร็จแล้วใส่เห็ดหอม ปลาแห้ง คอมบุ ไม่ต้องให้เดือดนะครับ พอน้ำตาลละลายพอ สามารถเก็บไว้เป็นหัวเชื้อหรือเป็นเบส ค่อยมาผสมน้ำทีหลัง หรือท่านไหนไม่สะดวกหรือว่าทานเยอะ ให้ผสมน้ำไว้ได้เลย เมื่อใส่น้ำแล้วคนพอเดือด เนี่ยครับ เชฟชิมตามสูตรญี่ปุ่นนะครับ อร่อยมากครับ อัตราส่วนเดี๋ยวเชฟมีไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ สามารถเข้า